ส่งขนมหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ โอเคงั้นแบกไว้ให้แป๊บหนึ่งนะครับ เออแป๊บหนึ่งนะครับเออแบกไว้นะครับ
ไปดูดวงของตัวเองนะคะเขาก็ทัก
เออค่ะ
เดี๋ยวคอยดูนะ มันจะต้องเป็นดารา เป็นคนมีชื่อเสียง
โอ้
เราก็นึกในใจ ไม่ได้ใส่ใจ
เออเออปรากฏเป็นขอขอเบอร์ขอเบอร์หมอดู โอ้หนูก็อยากรู้เลยอะตอนเนี้ย ไม่ใช่อะไรแม่นแม่นแล้วเราเคยคิดตังค์ผิดบ้างไหมน้องอ๊อฟ
ผมขาดทุนย่อยยับมาก เพราะว่าผมดูระบบไม่เป็น ผมก็ดูเท่าที่ผมเห็นไงในหน้านั้นน่ะ
อ๋อ
ปรากฏว่าเขาเอาพิซซ่าไปกินฟรี
พอมีกบปุ๊บ ก็ต้องมี ต้องมีงู
ไปเลี้ยงไว้ที่ไหนคะเลี้ยงไว้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็เลี้ยงตามมุม ๆ อะค่ะ
ว้าย